ชายหนุ่มหน้าตาดีกำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากออกจากร้านเครื่องดื่มในสภาพที่ดื่มมาหนัก เขาเดินโซเซทีละก้าวเพื่อกลับไปที่ห้องพักของเขา สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ มีบุคคลลึกลับคนหนึ่งได้สะกดรอยตามเขามาถึงบ้าน ในท้ายที่สุดมีคนพบว่า เขาได้เสียชีวิตลงในห้องนอน ในสภาพที่น่าตกใจเป็นอย่างมาก ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่ง เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ และทำไมผู้ก่อเหตุถึงได้ลงมืออย่างรุนแรงเช่นนี้ เช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปรับฟังคดีปริศนานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ให้มากขึ้นครับ คดีในวันนี้เกิดขึ้นที่ Neutral Bay ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย สถานที่แห่งนี้ล้อมรอบไปด้วยภูเขาและทะเล ได้รับการขนานนามว่า สวรรค์สำหรับกีฬากลางแจ้ง ตัวเอกของเรื่องราวในวันนี้ คือชายหนุ่มหน้าตาดีมากคนหนึ่ง ชื่อว่ามอร์แกน ฮักสลีย์ มอร์แกนอาศัยอยู่ร่วมกับเพื่อนชื่อจีนเรฟมอน หญิงสาววัย 24 ปี โดยเช่าอพาร์ตเมนต์ที่มีสองห้องนอนด้วยกัน วันที่ 8 กันยายน ปี 2013 เวลาตี 1:30 นาที จอห์นรู้สึกนอนไม่หลับ และกำลังพยายามผ่อนคลายเพื่อให้หลับได้ ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนมอร์แกนกลับมาถึงบ้าน จอห์นพยายามทำเป็นไม่ได้ยินเสียงกุกกักจากด้านนอก แล้วใส่หูฟังเพื่อจะนอนต่อ แต่ผ่านไปเพียง 15 นาที เธอก็ต้องตื่นเพราะเสียงเคาะประตูจากชั้นล่าง เธอเช็คโทรศัพท์และมั่นใจว่าไม่ใช่แฟนหนุ่มของเธอ เพราะเขาทำงานกะดึกอยู่ จีนคิดว่าอาจจะเป็นมอร์แกนที่สั่งอาหารมาทาน หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเขาที่แวะมาหาที่บ้าน แล้วเธอก็พยายามที่จะกลับไปนอนหลับอีกครั้ง ช่วงเวลาตี 2:30 นาทีถึงตี 3จีนตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากห้องของมอร์แกน เสียงนั้นเหมือนคนกำลังร้องด้วยความเจ็บปวด ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีเสียงเหมือนของบางอย่างเสียดสีกัน จีนตัดสินใจลุกไปดูว่าเพื่อนร่วมบ้านของเธอกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อออกมา เธอก็เห็นว่าประตูห้องของมอร์แกนเปิดแง้มอยู่ จีนเรียกชื่อเพื่อนเบาๆ แล้วเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เห็นตรงหน้าอาจจะทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวไปตลอดชีวิตที่เหลือของเธอ สิ่งที่เห็นคือ มอร์แกนกำลังหายใจรวยรินอยู่ข้างประตูห้องนอน ท่ามกลางกองของเหลวสีแดง เสื้อผ้าของเขาหลุดลุ่ย จีนตกใจจนทำอะไรไม่ถูก และกรีดร้องออกมา เธอพยายามเขย่าตัวมอร์แกนเพื่อไม่ให้เขาหลับไป แล้วรีบวิ่งกลับห้องตัวเองเพื่อโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ แต่ด้วยความสับสน เธอจำเบอร์ฉุกเฉินไม่ได้ในทันที หลังจากรู้ตัวว่ามอร์แกนอาการวิกฤตมาก เธอโทรหาแฟนหนุ่มทั้งน้ำตา เล่าเรื่องราวอย่างสับสน และขอให้แฟนหนุ่มโทรแจ้งตำรวจทันที อีธานแฟนของจีนรีบกลับมาที่บ้าน และพุ่งเข้าไปในห้องนอนเพื่อดูอาการ เขาเห็นจีนกำลังพยายามปฐมพยาบาลมอร์แกนตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ผ่านทางโทรศัพท์ เสื้อเชิ้ตของมอร์แกนถูกเลิกขึ้นมาถึงหน้าอก กางเกงของเขาก็ถูกถอดออก จนเห็นร่างกายส่วนตัว อีธานจึงนำผ้าเช็ดตัวมาคลุมส่วนนั้นไว้ให้มอร์แกน และลงไปรอรถพยาบาลที่ด้านล่าง เวลาตี 3:05 นาทีรถพยาบาลมาถึงอพาร์ตเมนต์ แต่น่าเศร้าใจมาก มอร์แกนได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับในวัยเพียง 31 ปี หลังจากชันสูตรพลิกศพ พบว่าบนร่างกายเขามีบาดแผลจากของมีคมรวมทั้งหมด 28 แห่ง บาดแผลส่วนใหญ่อยู่ที่ศีรษะ ไหล่ และหลัง ผู้ก่อเหตุลงมืออย่างโหดร้ายมาก หลังจากกู้คืนภาพกะโหลกศีรษะที่เสียหายหนักของมอร์แกนได้ พวกเขาก็พบชิ้นส่วนของอาวุธที่ใช้ก่อเหตุด้วย คนร้ายคือใคร ทำไมเขาถึงต้องลงมืออย่างป่าเถื่อนขนาดนี้ และมอร์แกนมีความเกี่ยวข้องอะไรกับคนร้ายหรือไม่ ก่อนที่จะลงลึกในรายละเอียดของคดี เรามาย้อนดูชีวิตของมอร์แกนกันก่อนครับ เขาเกิดวันที่ 5 มิถุนายน ปี 1982 ที่ออสเตรเลีย มอร์แกนเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัว พี่สาวของเขาชื่อทิฟฟานี่ อายุมากกว่าเขา 10 ปี และพี่ชายออลิเวอร์ อายุมากกว่า 7 ปี ตอนเด็กๆ เวลามอร์แกนไปโรงเรียน เขาชอบเก็บจานชามสกปรกที่เด็กคนอื่นวางทิ้งไว้ไปเก็บที่ครัว แม้กระทั่งเวลาครอบครัวไปทานข้าวนอกบ้าน เขาก็ทำแบบเดียวกัน ในสายตาของทุกคน มอร์แกนเป็นคนที่มีจิตใจอบอุ่นและน่าสนใจ ตอนที่มอร์แกนเรียนประถม พ่อแม่ของเขาหย่าร้างกัน แต่ไม่เหมือนกับเรื่องราวที่เรามักจะได้ยินกัน สายใยความผูกพันในครอบครัวของมอร์แกนไม่ได้ขาดสะบั้นลง และมอร์แกนก็ไม่ได้ปล่อยให้เรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขา เขาเกิดในครอบครัวที่มีสายเลือดศิลปิน สมาชิกส่วนใหญ่ทำงานด้านการออกแบบหรือเกี่ยวกับศิลปะ อย่างไรก็ตาม มอร์แกนเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไป เขามุ่งมั่นเรียนและจบการศึกษาในสาขาวิศวกรรมทางทะเล เพื่อนๆต่างบอกว่า มอร์แกนคือตัวอย่างของการใช้ชีวิตให้สนุกเหมือนงานปาร์ตี้ รูปร่างสูงโปร่ง หน้าตาก็หล่อเหลา สิ่งนี้ทำให้ทุกคนชอบที่จะได้อยู่ใกล้ๆเขา มอร์แกนมักจะมอบความรู้สึกปลอดภัยให้กับทุกคนเสมอ ส่วนเรื่องนิสัย มอร์แกนเป็นคนร่าเริงและเข้ากับคนง่าย เขามีเพื่อนเยอะและรักสัตว์ตัวเล็กๆ ถึงขนาดที่มอร์แกนเคยบริจาคเงินเพื่อรับอุปการะสิงโตและช้างในแอฟริกาใต้ด้วย จนถึงปี 2013 ตอนนี้เขาอายุ 31 ปี และเริ่มทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จ เขาสานต่อความชอบด้านวิศวกรรมทางทะเล ด้วยการตั้งบริษัทรับสร้างโป๊ะลอยน้ำ เรียกได้ว่าหน้าที่การงานของเขากำลังรุ่งโรจน์และอยู่ในช่วงพีคสุดๆ จนกระทั่งวันที่ 7 กันยายน หรือ1วันก่อนเกิดเหตุ เพื่อนของมอร์แกนชื่อคริสได้จัดงานปาร์ตี้มั่น พวกเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยประถม ไม่เกินจริงเลยที่จะบอกว่าพวกเขาสนิทกันเหมือนพี่น้องแท้ๆ คืนนั้นทุกคนดื่มกันหนักมาก มอร์แกนเองก็เช่นกัน ถึงขนาดที่เขาทำรองเท้าหายไปข้างหนึ่ง หลังจากปาร์ตี้ยาวนานจนเลยเที่ยงคืน ทุกคนตัดสินใจแยกย้ายกลับบ้าน แต่มอร์แกนตัดสินใจที่จะอยู่ต่อกับเพื่อนสนิทของเขา พวกเขานั่งแท็กซี่กลับบ้านด้วยกัน มอร์แกนนั่งรถไปกับคริสและภรรยาของเขา แต่มอร์แกนยังรู้สึกไม่เต็มที่และอยากจะสังสรรค์ต่อ ร้านนั่งดื่มเจ้าประจำก็อยู่ใกล้บ้าน เดินไปแค่ 200 เมตรเท่านั้น แต่คริสปฏิเสธคำชวนของเพื่อน เพราะคิดว่าพากันดื่มมาพอแล้ว แต่สิ่งที่คริสคาดไม่ถึง ก็คือวันต่อมาจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้คุยกับเพื่อนสนิทที่สุดของเขา หลังจากบอกลาคู่สามีภรรยาคริสแล้ว มอร์แกนไปที่ร้านนั่งดื่มคนเดียวหรือไม่ ตำรวจเริ่มตรวจสอบกล้องวงจรปิดรอบบริเวณที่พักของมอร์แกน จากภาพที่บันทึกได้ ตำรวจเห็นมอร์แกนไปที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ร้านนั่งดื่ม และกดเงินสดจากตู้ ATM ที่นั่น ตอนนั้นเป็นเวลาตี 1มอร์แกนเดินเท้าเปล่าเข้าไปในร้านนั่งดื่ม ครึ่งชั่วโมงต่อมา มอร์แกนเดินออกจากร้านเพื่อกลับบ้าน จากสิ่งที่สังเกตเห็น ตอนกลับบ้าน มอร์แกนใส่รองเท้าผ้าใบสีขาวแล้ว ดูเหมือนเขากำลังลังเลว่าจะออกไปข้างนอกอีกรอบดีไหม แต่สุดท้ายเขาก็ล้มเลิกความคิดและกลับเข้าห้องนอนไป และหลังจากนั้นก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เราได้ฟังกันไปในตอนต้นของวิดีโอ ในตอนแรกตำรวจสงสัยว่ามอร์แกนอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแฟนเก่า นอกจากนี้เขายังมีข้อพิพาทเรื่องค่าเช่าบ้านกับเจ้าของบ้านอีกด้วย แต่ตำรวจก็ตัดประเด็นของสองคนนี้ออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่ตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวนเชิงลึก สื่อมวลชนก็ได้ประโคมข่าวเกี่ยวกับคดีนี้อย่างครึกโครม มีบทความหลายชิ้นระบุว่ามอร์แกนถูกทำร้ายและกระทำบางอย่างที่ไม่ดี
พวกเขาบรรยายว่ามอร์แกนเป็นขวัญใจสาวๆ และเขาก็มีคนรักเยอะมาก
เป็นไปได้ว่าการที่เขาต้องจากไปอาจจะมาจากปัญหารักใคร่ของตัวเขาเอง ในขณะที่สื่อกำลังตีแผ่เรื่องราวไปในทิศทางที่ต้องการ ตำรวจเองก็ยังคงสืบสวนอย่างเคร่งเครียด โชคดีที่ภาพจากกล้องวงจรปิดได้เปิดเผยเบาะแสที่สำคัญมากๆ ระหว่างทางกลับบ้านมีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ดูเหมือนกำลังสะกดรอยตามมอร์แกน ดังนั้นตำรวจจึงตัดสินใจตามหาตัวผู้ชายที่ปรากฏในคลิปวิดีโอให้ได้ หลังจากที่ตำรวจซูมภาพดู ก็พบว่าเสื้อผ้าที่ชายคนนี้สวมใส่อยู่ ดูคล้ายกับชุดของเชฟทำอาหาร พวกเขาสันนิษฐานว่าเขาอาจจะทำงานที่ร้านอาหารแถวนั้น จากนั้นตำรวจจึงสอบถามผู้คนที่ผ่านไปมา และพนักงานที่โรงเรียนสอนทำอาหารในละแวกนั้น พวกเขาจำได้ว่าชายในวิดีโอคือ Daniel Kelsall อายุ 20 ปี ซึ่งกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนสอนทำอาหารแห่งนี้ เจ้าของบอกว่าเขาเป็นคนประเภทเก็บตัว และเป็นคนเงียบขรึมมาก เขามักจะสังเกตผู้คนอยู่อย่างเงียบๆ ก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานในครัวของร้านอาหารใกล้ๆนี้มาก่อน เจ้าของโรงเรียนสอนทำอาหารเห็นว่าแดเนียลมีประสบการณ์ จึงรับเขาเข้าเรียนและให้ช่วยงานทำความสะอาดและเตรียมอาหารบ้าง คืนวันที่ 7 กันยายน พวกเขามีการจัดงานเลี้ยงวันเกิดครั้งใหญ่ งานเลี้ยงดำเนินไปจนถึงเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ในตอนนั้นเจ้าของได้พูดทีเล่นทีจริงกับแดเนียลว่า อยากให้เขาลองไปชวนคุยกับสาวๆหน้าตาดีในงานบ้าง แต่เขาก็เพียงแค่ยิ้มและบอกว่าเขาไม่ได้สนใจเท่าไหร่ ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านและบนถนนอีกครั้ง พวกเขาพบตัวแดเนียลและพาเขามาที่สถานีตำรวจ เขาดูใจเย็นมากและเล่าถึงช่วงเวลาที่เห็นมอร์แกน ดูเหมือนว่าจะเป็นการพบกันโดยบังเอิญ แต่ในสายตาของตำรวจ พวกเขารู้สึกว่ามีบางอย่างเกี่ยวกับแดเนียลที่อธิบายได้ยาก ดูเหมือนว่าเขากำลังดักรอมอร์แกนออกมาจากร้านนั่งดื่ม แต่เรื่องนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลย เพราะเขาไม่ได้รู้จักอะไรกับมอร์แกน เมื่อถูกถามว่าทำไมในวิดีโอเขาถึงดูเหมือนกำลังวิ่งไล่ตามมอร์แกน เขาตอบว่าเพราะรู้สึกหนาวเลยวิ่งเพื่อให้ร่างกายอบอุ่น สุดท้ายตำรวจบอกว่าได้เก็บตัวอย่าง DNA และลายนิ้วมือในที่เกิดเหตุไว้แล้ว และถามว่าเขาพร้อมจะให้เก็บตัวอย่างเพื่อไปเปรียบเทียบหรือไม่ ดูเหมือนเขาจะมีอาการพิรุธเล็กน้อย และปฏิเสธคำขอของตำรวจอย่างหนักแน่น เนื่องจากขาดหลักฐานที่จะมัดตัวโดยตรง ตำรวจจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องปล่อยแดเนียลไป 2 วันต่อมา แดเนียลเป็นฝ่ายติดต่อหาตำรวจเอง และให้การในรูปแบบใหม่ทั้งหมด เขาบอกว่าเขาและมอร์แกนบังเอิญเจอกันในคืนนั้น ทั้งสองคนพูดคุยกันระหว่างทาง ตอนนั้นมอร์แกนอารมณ์ไม่ค่อยดี ดูเหมือนเขาจะเบื่อหน่ายเรื่องงานเอามากๆ แดเนียลแสดงท่าทีว่าพร้อมที่จะรับฟัง บทสนทนาเริ่มลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาก็กลับไปที่บ้านของมอร์แกน ชายสองคนมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน และตอนที่แดเนียลกำลังจะกลับ เขาก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอดูโกรธเกรี้ยวมาก ดูเหมือนแดเนียลจะตระหนักได้ว่าการเข้าไปในห้องของมอร์แกนทำให้ DNA และร่องรอยของเขาอยู่ทั่วห้อง ไม่ช้าก็เร็วตำรวจต้องเจอแน่ๆ แต่สิ่งที่แดเนียลพูดยิ่งทำให้ตำรวจรู้สึกสงสัยมากขึ้น พวกเขาตัดสินใจควบคุมตัวแดเนียลและทำการตรวจสอบบางอย่าง ตำรวจพบคราบแปลกปลอมบนกระเป๋าของแดเนียลจึงเก็บตัวอย่างส่งไปตรวจที่ห้องแลบ ผลลัพธ์ยืนยันว่าคราบเปื้อนบนกระเป๋าใบนั้นคือคราบเลือด และมันก็ตรงกับ DNA ของโมแกนอย่างสมบูรณ์ ลายนิ้วมือบนลูกบิดประตูห้องนอนของมอร์แกนก็เป็นของแดเนียลเช่นกัน บนร่างกายของมอร์แกนก็ตรวจพบ DNA ของแดเนียล วันที่ 8 ตุลาคม ปี 2013 แดเนียลถูกตั้งข้อหาปลิดชีพมอร์แกนอย่างเป็นทางการ สิ่งที่แปลกคือ เขาไม่เคยมีความเกี่ยวข้องส่วนตัวใด ๆ กับมอร์แกนมาก่อนเลย แล้วทำไมเขาถึงต้องลงมือกับมอร์แกนด้วย ตำรวจตรวจสอบประวัติของแดเนียลและคำตอบก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้น แดเนียลเกิดที่นิวซีแลนด์เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 1993 เขาเป็นลูกบุญธรรมของสามีภรรยา มาร์คและจูน
แม้จะเป็นลูกบุญธรรม แต่พ่อแม่ก็ไม่เคยปฏิบัติไม่ดีกับเขาเลย
วัยเด็กของเขาก็ค่อนข้างมีความสุข พ่อแม่บุญธรรม บริหารบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีชื่อเสียง จึงพูดได้ว่าเขามีชีวิตที่สุขสบายและฐานะดี เขาชอบเล่นเกมและดูหนังเกี่ยวกับการสืบสวนอาชญากรรม สิ่งที่น่าสนใจคือ เจ้านายของเขาเคยถามว่า เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการจากไปของมอร์แกนหรือไม่ เขาปฏิเสธเรื่องนี้อย่างแข็งขัน แต่ก็พูดเป็นนัยๆว่า ถึงเขาจะเป็นคนทำจริง ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะเขาฉลาดมาก เขารู้เรื่องพฤติกรรมของนักก่อเหตุเป็นอย่างดี
ปี 2010 แดเนียลย้ายมาอยู่ที่ซิดนีย์กับพ่อแม่บุญธรรม
ในปีเดียวกันนั้นเอง เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้า ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ และไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อน อย่างไรก็ตาม 16 เดือนก่อนเกิดเหตุ หรือเดือนพฤษภาคมปี 2012 แดเนียลไปพบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และสารภาพถึงจินตนาการด้านมืดของเขา เขาบอกว่าเขาถูกรบกวนด้วยความคิดของตัวเอง เหมือนกับมีเสียงคอยชักนำและบอกให้เขาลงมือทำ1 เดือนต่อมาเขาไปที่คลินิกอีกครั้ง แต่เป็นหมอคนละคนกัน และแสดงความคิดเห็นในลักษณะเดิม เขายังประกาศอย่างภูมิใจว่า หากเขาถูกจับ นั่นเป็นเพราะตัวเขาตั้งใจจะทิ้งหลักฐานการกระทำเอาไว้เอง แต่เมื่อหมอถามว่าเขามีเป้าหมายที่จะลงมือกับใครหรือไม่ เขาก็ปฏิเสธ แล้วในมุมของตำรวจล่ะ พวกเขาคิดว่าแดเนียลมีการวางแผนล่วงหน้า สิ่งที่เขาแสดงออกต่อหน้าตำรวจ เป็นเพียงการใช้ความเจ็บป่วย เพื่อหนีความผิดที่ตัวเองก่อขึ้น เมื่อถูกฟ้องร้อง ดานิเอลเลือกที่จะไม่ยอมรับผิด เขายังคงยืนยันคำให้การเดิมเกี่ยวกับผู้หญิงแปลกหน้าที่บุกรุกเข้าไปในบ้านมอร์แกน และเรื่องที่ว่าเขากับมอร์แกนมีความสัมพันธ์กัน ตำรวจทำได้เพียงใช้เบาะแสที่มีเพื่อจำลองเหตุการณ์คร่าวๆ พวกเขาสันนิษฐานว่ามอร์แกนและแดเนียลไม่มีความเกี่ยวข้องกัน แดเนียลฉวยโอกาสตอนมอร์แกนเมาเพื่อตามเข้าไปในบ้านและก่อเหตุ หลังจากก่อเหตุ เขาได้นำโทรศัพท์ของมอร์แกนและอาวุธที่ใช้หลบหนีไปด้วย ตำรวจยังคงไม่สามารถหาหลักฐานสำคัญสองชิ้นนี้เจอ เป็นไปได้ว่าพวกมันอาจถูกแดเนียลทำลายไปแล้ว แล้วแรงจูงใจในการก่อเหตุของเขาคืออะไร เป็นไปได้ไหมว่าความต้องการอันเลวร้ายเกิดจากผลกระทบของโรคไบโพล่าและโรคซึมเศร้า ในจุดนี้พ่อแม่บุญธรรมของเขาแย้งว่าแดเนียลไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเป็นคนขี้อายและเก็บตัว แต่ก็เข้ากับคนง่าย พวกเขาคิดว่าแดเนียลเป็นเด็กดีและรู้จักให้เกียรติผู้อื่น โรคที่รักษาไม่หายเกิดจากการที่หมอเพิกเฉยต่อคำขอความช่วยเหลือของเขา พ่อแม่บุญธรรมเชื่อว่าแดเนียลไม่ต้องการกรงขัง แต่ต้องการความเอาใจใส่จากสังคม ที่ศาลแดเนียลได้เปลี่ยนเรื่องราวของเขาอีกครั้ง เขาบอกว่าตอนที่เขาเข้าไปใกล้มอร์แกน เขาถึงเพิ่งรู้ตัวว่ามีคนอยู่ในบ้าน เขาอาศัยจังหวะที่มอร์แกนกำลังยื้อแย่งกับผู้บุกรุก วิ่งหนีออกมาด้วยความตื่นตระหนก จากการพิจารณาคดีอาจกล่าวได้ว่าแดเนียลชอบที่จะได้รับความสนใจ สำหรับเขาแล้ว ชีวิตของผู้เสียชีวิตเป็นเหมือนเรื่องล้อเล่นเท่านั้น วันที่ 18 มีนาคม ปี 2015 หลังจากหารือกัน 3 ชั่วโมง คณะลูกขุนตัดสินว่าแดเนียลมีความผิดจริง เขาถูกตัดสินจำคุก 40 ปี และอาจได้รับการพิจารณาปล่อยตัว หลังจากรับโทษไปแล้ว 30 ปี คดีในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ คุณคิดเห็นอย่างไรกับผู้ก่อเหตุวัย 20 ปีคนนี้ ฝากความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนกันนะครับ และก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคดีน่าสนใจต่อไปนะครับ